ฟ้าเพชรแห้งเดียวซะ กินแจ่วเลย ไปไปไป ผมพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งกันสลากกำลังเห็นยังไงเนาะ เออ กราบสวัสดีสวัสดีเด้อผมพี่น้องเพชรเพชรเพชร ทางเท่าไหร่ก็ เหี่ยเห็ดอันเป็นอันนี้เลยก็สิเอาขี้งัวใส่เนาะ แต่ว่าไว้ไม่ได้ อืม <laughs> โอ้ย เขาดินกระเด็นเข้าตาดินกระเด็นเข้าตาใส่เลยว่ะ อ้าจ้ะ แนะนำหน่อยเด้อเพื่อนพี่น้องชมคนปลูกเงินเนาะ บ่ได้อยู่ได้กิน เฮ้ยเผ็ดเนี่ย นอกกระทั่งสลัดก็สิมาแบบ บ่ฮู้ว่า เอฟ ซี สิเชื่อหรือบ่เนาะ คือ เงินเดือนสลาเดือนที่แล้วได้สิบสามเหรียญ แบบว่ายอดวิวมันบ่ขึ้นนะนะ แล้วก็เดือนต่อมาก็ได้ เท่าใดบ่ฮู้ ไอ้สองเดือนที่แล้วเนาะรวมทั้งรวมทั้งอันนี้ ได้ห้าสิบสี่เหรียญ อันนี้ก็สาบานเลยพ่อแม่พี่น้องว่าเรื่องจริงเนาะห้าสิบสี่เหรียญ เนี่ยมามาบวกกับเดือนนี้ แต่นี่มันพ้นวันที่มื้อนี้ก็วันที่ยี่สิบเอ็ดแหละ หาก็ได้แปดสิบปลายเหรียญ ยังบ่ทันได้เงินเดือนพ่อแม่พี่น้อง แบบ คือว่าง่ายๆกับทางเฮากันเนาะเฮาก็บ่รู้จักสิสร้างคอนเทนต์อิหยังหั้นนะพ่อแม่พี่น้อง แบบให้ให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งได้ชมแบบเพิ่นหูเพิ่นตาเนาะ เฮาก็เฮ็ดบ่เป็นก็อยากเรียนอยู่แต่ว่า จักจักสิเฮ็ดแนวใดให้แบบว่า มันจังดึงดูดให้ผู้ชมผู้เบิ่งมาเบิ่งหั้นนะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย บางทีก็หายืมผู้นั้นผู้นี้เงินหั้นสิบซาว เว้าอีหลีพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอันบ่มันบ่มีเนาะ คือเติมเน็ตก็ เดือนหนึ่งก็ บ่ฮอดเด้ เติมรายเดือนหาเดือนหนึ่งสลากเติมแสนหา ได้ อาทิตย์อาทิตย์ปลายหมด บัดเติมสิบพัน พอบ่ได้เอาคลิปหนึ่ง ถ้าแบบไผบ่เชื่อก็ลองเบิ่งพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อันนี้ก็คือว่าความจริงเนาะ ทางเฮาก็ ตกยุ่งอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย จักสิแล่นใต้แล่นเหนือ จักสิน้ำมันลงน้ำมันลด ผัดภาระผัดหลาย เพราะว่าเฮาผัดบ่มีคน support เด้บ่แบบเฮาบ่มีแบบ เงินที่สิมาลงทุนที่มา support เรื่องเรื่องแบบนี้หั้นนะพ่อแม่พี่น้อง มันก็เลยเฮ็ดให้ บัตรลงแน่บัตรบ่ลงแน่หั้นแหละ อะไรอย่าถามเด้อพ่อแม่พี่น้องว่าเงินผู้ใหญ่ไปให้แบบเอาให้มาให้เอาให้เอาไปใส่ เอาให้ก็ซื้อข้าวต้มขนมซื้อซื้อกินให้ลูกให้ครอบครัวกับ แต่ละมื้อก็สิหมดไปแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพราะว่า รายได้รายได้บ่บ่บ่มีหั้นนะมีแต่รายจ่าย สมมุติว่าได้มาเทื่อนึงก็ จ่ายไปแต่ละมื้อแต่ละมื้อก็หมด โดย ทางสลากก็อุกใจพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสิเฮ็ดจั่งใด ปัญหายืมผู้นั้นผู้นี้ก็เกรงใจหมู่ หยิบยืมเขาขอเขาก็อายเขานำหั้นแหละเฮ็ดจั่งใด <laughs> เฮาบ่มีแต่กันมึนเอาแหน่น้อยหนึ่ง <laughs> เบิ่งแน่จ้ะเฮาบ่มีก็มึนเอาแหน่น้อยหนึ่งแหละ เฮาก็ถือว่าคนรู้จักกัน ก็คือหมู่บ้านนี้ขอจำนวน สามพัน <laughs> ยังเป็นอีกจำนวนอยากให้อยู่จำนวนแต่ว่า ได้มาเพิ่น เว้าอีหลีหนี้หลายอีหลีพ่อพี่น้องก็ทยอยหาใช้อยู่เด้อ ใช้เจ้าหนึ่งยังเจ้าหนึ่งใช้เจ้าหนึ่งยังเจ้าหนึ่ง อันนี้ก็คือว่าความในใจเลยพ่อพี่น้อง ว่าเฮาก็เกรงใจหมู่คู่คือกัน แต่ละเทื่อแต่ละหยังก็ แต่ภาระเฮาผัดหลาย ผัดรายได้ผัดบ่มี มีแต่รายจ่าย คันบ่ได้แม่นแม่เพิ่นมามื้อนั้นป๊าด แล้วเพิ่นก็ซื้อข้าวมาให้เนาะ สลากก็บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดจั่งใดพ่อพี่น้อง ลูกก็หลังจากที่ เพิ่นเมื่อเฮาพาลูกไปซื้อยาซื้อยาก็เมื่อไปแสนหนึ่ง ก็ยังบ่เซาพาไปซักยาอีกตื่นเช้ามากะ ก็หักแต่หักแต่อยู่พ่อพี่น้องเอ้ย โดย ก็ ขอบคุณคุณทางแม่ก็พอหลายๆเด้อ แม่นบ่เอิ้นเอิ้นสลากเริ่มถึงแต่ว่า เอิ้นเอื้อยยังที่ดีกว่าเนาะเพราะว่าเพิ่นยังหนุ่มอยู่เนาะโดยก็ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อที่ว่าเมตตาสลา นึกถึงครอบครัวสลาเนาะโทรให้สลาไปเอาสลาก็ดีใจแล้วพ่อพี่น้องเอ้ย โดย ขอให้เพิ่นเดินทางไปไสมาไสก็ตลอดปลอดภัยเงินคำไหลมาเทมาเด้อแม่เด้อ หาซอยคนทุกข์คนยากก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงทั้งหมดสุขุสุขคนแหละทั้งครอบครัวเพิ่นนั่นแหละ แต่ก็ทีมงานสายบุญเฮา โดยที่ว่าเดินทางไปหันมานี่ก็ขอให้ตลอดปลอดภัยเนาะ สลากก็ไปบ้างอย่างไรเราพ่อแม่พี่น้องเฮ็ดคลิปเนี่ยเฮ็ดให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ได้ชมแล้วก็สลากก็ได้มีเงินเดือน แบบเลี้ยงครอบครัวแบบนั้นหั้นนะ เบิ่งแยงลูกเต้าแบบนี้หั้นแหละ มีเงินเดือนแล้วก็หางานอื่นเสริม แต่มันมันก็บ่เป็นบ่เป็นอย่างที่เราคิดเนาะ สุดท้ายทำชีวิตตัวเองได้สลากก็บ่กล้าไปซอยไผ บ่กล้าที่อันนี้ คือเว้าไปก็บ่มีประโยชน์หยังพ่อแม่พี่น้อง คันบ่คันว่า คนที่ว่าอยู่จุดจุดนี้จึงสิรู้สิเข้าใจเนาะว่า เงินนั่น แสนหนึ่งสองแสน ขนมก็ยังทงละสี่ห้าอันทงสี่พันยังบ่มีแล้วห้าพันหกพันกันไปแล้วพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็สิทับขี้งัวใส่พ่อแม่พี่น้อง อ้ายเหยียบหัวที่ไข่ บ่ได้หาผักบ้งมาหวานนะทุกคน เอาไปใช้ ไม่ยังโชค หายแล้ว มีผักบัว สุก เฮ็ดหยัง ทีนี้เขาก็สิทับขี้งัว ไปแล้วแค่นี้ โน่ ขี้งัวเลยเฮ้ยเอ้ย แนะนำวิธีได้อพ่อพี่น้อง <laughs> ภาษาลาเฮ็ดถึกบ่ โอ้ย เดี๋ยวพอห้องประกวดไปแล้ว เจ็บท้องเลย นี่เธอลองมาเป็นได้มาเห็นได้มาเจอแบบฉันบ้าง แนะนำเรื่องวิธี คนภาระหน้าที่หลายคือสลานี่คือบ่มีไผอยากคบเดี๋ยวพ่อแม่บอกผู้บ่าวกะ มีโทรมาจีบอยู่แต่ว่าก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิจริงใจหรือบ่นั่นเนาะ เฮาก็ลงไปแบบนั้นแหละ ขนาดหมู่คู่ก็ยังหายากแล้วพ่อแม่เอ้ย ถ้าบ่ได้ทีมงานสายบุญโอ้ย จะสิเป็นอะไรชีวิตนี้กะ ใส่ขี้งัวใส่ขี้งัว เงินได้มากอะ หมดคราวเดียว เพราะว่า ก่อนสิได้เงินเนาะเฮาก็ ตะกี้อยากใช้เผาถ่าน มันหลังๆอย่างนี้มันก็ผ่านกับผ่านกับบริเผา หลายๆคนบ่ฮู้ก็คิดว่าเฮา อันอันนี้หั้นนะ แต่ ความเจ็บปวดนี่ก็ห้ามไผบ่ได้เนาะพ่อแม่เนาะ คันเจ็บเจ็บจนรอดลงรถตาย แต่ก็บ่มีไผห้ามฮู้นำเพราะว่าโตเฮาเด้ เพราะฉะนั้นก็บ่อยากเว้าหลายพ่อแม่เอ้ย คันมีเงินเดือนคือแต่กี้เออพอคือ เดี๋ยวนี้เงินเดือนเนี่ยเพื่อสิสะสมได้ ร้อยหนึ่ง จนรอดตาย ถ้าบ่ได้เป็นเป็นผู้ใหญ่ใจบุญช่วยเข้ามาเนี่ยเอาหาต่อ บางทีก็สิเติมเน็ตก็ทั้งยากนะผมนะ สิหาซื้อไข่ก็ทั้งยากนะสี่ห้าพันก็ บ่มีบ่มีแท้ๆเลยผมนะบ่มี เพราะว่าทางสลากบ่ได้มีแบบ สิมี เงินเก็บเงินหยังเพราะว่ามันเก็บบ่ได้ ยุคนี้สมัยนี้ฮะ ค่านั่นค่านี่ ค่าอยู่ค่ากิน ผัดลายปากลายท้องแห้งกระเต็ก ให้เว้าในเด้อพ่อพี่น้อง ให้ไปหาเอาขี้งัวมาอีกเด้อ มันบ่พอได้ต้นไม้นี่ โดยเนาะ ว่าเก็บหัวเจาะจุกหัวอกเลย เดี๋ยว เดี๋ยวทางเฮากะ สีหดเนาะ มันจะไปหาคุณมาใส่อีกคนเนาะ ผักบัว เนาะค่ะ โอเคทางเราก็สิมาส่วนทรายกันเอาอีกสักหน่อยนึง จะมึงมีต่อย อุ้ย ได้ไปพูดแหละเห็นที่นั่นพูดแหละพอไม่ได้ ไว้ไว้ไว้ จะมา โอเคพ่อแม่น้อย โอ้ยเจ็บสลัง <laughs> นี่เขาก็จบคลิปเนาะ โดยจะได้กลับเป็นกำลังใจให้สลาเด้อพ่อพี่น้อง ติดตามคลิปสลาแต่ตอนจนจบโดยที่บ่ข้ามโฆษณากะ ขอบคุณขอบคุณหลายๆขออยู่ดีมีแรงมันสุขสุขคนเด้อ สลาก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี